พี่จูบพี่หเห็ดหน้าพี่พี่เห็ดเห็ดพี่น้องเห็ดพี่มากระบากขี่ลายพี่เพิ่นผ้ามาเก็บเห็ดพี่น้องโอ้ยพี่ทักค่ะเบาขี่ลายแล้วผ้ามาพลนงปี๊จันดอกขม่าพี่พี่ไปจุ่มไปจุ่มยู่พี่น้องค่ะพี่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 เอามาไกลๆพี่พี่ทำเวลาไม่พี่น้องกขมมึงไกลไกลมีไหมหนยพี่มาถ่ายภาพพี่พี่น้องป้าถ่่่ายคะพี โบลีโร่งเหงานี่เด้ออย่าเฮ็ดปวกพี่น้องมาอนีเศร้าลาโบไดยูได้นอนดอกพี่น้องงามกลางเวรนกับโบไดยูกลางคืนกับโบไดเศรากับหนอนเฮ็ดนี่ละพี่น้องเอ้ยมากมากมากมาเก็บมากันพี่น้องเฮ็ดปวกจิกพี่น้องนี่มีตะดอกงามๆเด้อกะล่างออกกินี่อาณาเนนี่ก็เวลาสามสี่ทุ่มพี่น้องนี่ ๆๆพี่พพน้องมีแต่ดอกกาห่าเลยพี่แม่อบุกกินเพื่อนพี่น้องเอถ้อเม,มนมาอื่นนี่บ้านเบื่อเด้นี่ห่างคับพี่น้องงอนคัดมือ <ๆ S 1> นีอ้น <c oughs> บ่มีคนแด่งเด้อพี่น้องด้วยก็บหิดยางจุใจไปเลยมอน,นี่กิ่งเปลือกในปลาในดวงพี่หล่ะมาเด้อผู้ได้สิม,มาเหือกําสาลาพี่น้องน,นี่พี่น้องเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่โดกับปรอแมาหนีละพี่น้องว่ายายเฮง ผมไปหาก่อนกันนี <m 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 ่ใหม่มันหลอกหน่อยแห้งมันสีแดงบรินท์้บุงกัน ตุ่นโด่งไง ก็ล่างมันฟูมบอื่นเศร้านี่บ้านเด้บ้านเลิได้นี่น้ามากต้นนี่กะเอากรได้แมากต้มคิดดูอย่าต้นก็ลัางอัน พอขึ้นมาเนาะปุจตุปิติก็ที่เดียบวก